สวัสดีค่ะพบกับช่องวินวินอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาเปิดกล่องผลไม้
แต่ไม่ใช่กล่องสุ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ สั่งผลไม้มา
ใช่ค่ะเป็นผลไม้ยอดฮิตณตอนนี้เนาะเป็นฤดูกาลของเขาเลยล่ะเราจะมาดูซิว่าเป็นพันธุ์อะไร
อะไรครับ ฮะ เอาแล้วมันคืออะไร
ต้องต้องพูดอย่างนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนไงคะพี่เพราะว่าถ้ายอดฮิตนี่เขาต้องรู้แล้วว่ามันคืออะไร
อ๋อเหรอ
แต่เขาก็จะไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวเราลองเปิดเลย
เอาตั้งแต่แกะเลยเนาะ
แกะเลยค่ะ
แกะกล่องเลย
แล้วพี่เชื่อไหมว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะครั้งนี้ครั้งแรกที่ที่กินได้กินนะคะ
เหรอ
ใช่เรื่องจริง ไม่เคยได้กินเลยไม่เคยกินมาก่อนเลย
อะไรเนาะ
หอมหอมตะมุตะมิ
<laughs>
นี่ค่ะหลงลับแลนะคะหลงลับแล
ลงลับแล
แล้วใช่ค่ะพี่หลงลับแลอุตรดิตถ์เขาก็จะมีวิธีบอกกับเราด้วยนะคะว่าการรับประทานจะควรรับประทานตอนไหนดูยังไงว่ามันสุกไม่สุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีวิธีบอกเราหมดเลยนะคะ
ครับ มันก็คือทุเรียนนั่นเอง
อืมใช่ค่ะ
แต่เป็นพันธุ์
หลง
ที่หลง
หลงไปทางไหนไม่รู้
ครับ เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่แพงนะครับ แล้วก็หาทานได้ยาก
ใช่ สวยด้วยนะคะ
ครับ
ดูลูกดีน่ารักมาก
อู้ดู
ตะมุตะมิ
เออ ผิวเผินผิวอะไรสวยมากเลยนะ
อุ้ยพี่ เนาะหนามแหลม
อืม
เราจะลองปอกเลยนะคะแล้วเราก็จะลองชิม
อ่า นั่นแหละตามตามมันแหละ
ตำไหนดี
ก็ <laughs> ไม่รู้
<laughs> โอ้ยปอกเลยแล้วกันนะอย่างนี้เลยเนาะเฮ้ย
เอาอย่างนี้แล้วเอาเอาแบบหมอนทองเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่อะเอาอย่างนี้เลยนะคะ
คือปาดก้นมันก่อนครับครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะโอ้ยหนามแหลมมาก
เออ แล้วทำไมไม่เอาถุงมือ
เราจะไม่ต้อง เราจะไม่ได้พึ่งถุงมือเลยใช่ไหม
หน้ามันแงะได้เลยตามร่องเลยนะเนี่ย เห็นปะเห็นปะ
ไม่ใช่
ใช่
อ๋ออ๋อเขาบอกให้เราเขาให้เราทำแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
อย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
จริงไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอเค อย่ากดลึกเดี๋ยวโดนภู
เราจะมา กินทุเรียนหลงลับแลอย่างนี้เหรอ
มีหลงแล้วก็มีหลินเนาะ
แล้วไม่ต้องผ่าตามภูเหรอพี่สรุป
เราเราคงต้องผ่าเหมือนผ่าทุเรียนหมอนทองแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสรุปแล้วเราทนพิษพิษหนามไม่ไหวต้องไปเอาถุงมือมาใส่
<laughs> ใช่ครับ
หนามเขาแหลมมาก
กดลึกๆเลยเนี่ย
น่าจะได้มั้งเนี่ยพี่เนี่ย
เนี่ย
หุยหุยหุยเก่ง
เราจะดูเนื้อมันเป็นยังไง
ใช่ มาลุ้นเนื้อกัน
ครับ
โชคดีนะที่พี่ไม่กินอ่ะ
จะไปโชคดีตรงไหนล่ะ
ก็โชคดีไงไม่มีใครแย่งหนูกินไงโอ้ย
เหรอ
ใช่ใช่เนื้อสวยเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเล็กๆแต่เราไม่รู้ว่าการกินจะต้องงอมกว่านี้หรือเปล่านะ
ว้าว
เนี่ย แต่ก็โอเคนะ
โอ้
นิ่มกำลังโอเคพี่
น่ากินน่ะ เหรอ
ใช่ค่ะ นี่
ไหนดูสิ ว้าว
อ่ะ
กลิ่นกลิ่นเป็นไง
หอมหอม
จริงปะ
ใช่ค่ะ
ว่ามันอร่อยตรงที่มันเล็กๆเนี่ยพี่ว่า
ใช่เดี๋ยวลองภูใหญ่อีกภูหนึ่งเนาะแล้วก็กิน น้ำพูดแล้วก็ พูดแล้วก็น้ำลายจะไหล เสร็จแล้วนะคะหนึ่งลูก
ว้าว
โอ้ความพยายามมาก
เหงื่อแตกเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยพี่เห็นลูกน้อยๆอย่างนี้เนาะ ครั้งแรกเลย
เขาเขากลิ่น กลิ่นไม่ค่อยแรงนะ
หลงลับแล หืม สองลูกสองพันสามตกลูกละ
ห้าร้อยห้าสิบ
พันร้อยห้าสิบ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยกินเนาะเราก็ลองมา ชิมกันเลยค่ะ
ครับ
อือหือ
คู
อร่อย
ดูเนื้อดิ
อืม
ไหนๆวางมือเฉยๆสิ
มันละลายในปากอ่ะ
นะ
อืม พี่ดูเม็ดนี่
ติด
ขออนุญาตคายเม็ด เม็ดน้อยนึงอ่ะ
ใช่ป่ะสมกับชื่อเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยใช่ไหม
มากพี่
อร่อยกว่ามากกว่าทุเรียนชนิดอื่นที่กิน
ใช่อ่ะ
ใช่ไหมอืม
ปกติหนูอ่ะมาลองกินพวงมณีก็ชอบพวงมณีนะคะ
อืม
ว่ามันหวานหวานมันอร่อยแต่มาเจอหลงหลงจริงๆค่ะ
ตรงกับชื่อใครกินแล้วต้องหลง
ใช่มันมีความฟินเหมือนกินอะไรมันนุ่ม เหมือนอะไรนะพี่
นมปะ
นมเหรออืมแล้วกลิ่นก็ไม่แรงนะคะ
อือ
ถ้าไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
โห
อืม
ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยเนาะหลงลับแลนะครับว่าต้องสุกประมาณไหนถึงทานแล้วอร่อยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือถูกใจหนูเลย
คืออันนี้เราสั่งแกะกล่องเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี้แกะกล่องเลยค่ะ
อืม ครับถ้าอร่อยอย่างนี้ต้องไปอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยเราอะ เนาะ
จัดเลยพี่แต่นี่เม็ดใหญ่
ใช่ไหม
อือหือ อืม
เนียน
มันละมันละลายในปากอะพี่
เหรอ
อร่อยอะ
อืม
อืม หนูว่าเนื้อกำลังดีอะ
ใช่ไหมครับ
อืม ไม่มีกลิ่นอะไรเลยอะ
อืม
มีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กินทุเรียนอะ
อืม
อืม
พี่เห็นเขาไป ต้นทุเรียนเนี่ยมันอยู่บนเขานะ
อืม
ตามชายเขาแล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์อะไปเข็นเอา เลาะเขามาไปเข็นทุเรียนเลาะภูเขามา
สมกับราคา
อืม
หนูยอม
ให้อันนี้เลยใช่ไหมไม่ใช่เพราะหิวใช่ไหม
อืมอร่อยอืมสนุกดีอืม
โห
คุณแม่
คงต้องอร่อยนะลูกเราเป็นพันแล้วเนาะ เจอพวงมณีแล้วว่าอร่อยอันนี้อร่อยกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีอะไรที่อร่อยแบบกว่านี้ไหมทุเรียนอะ
เขาว่าอันนี้สุดยอดนะ
เหรอ
แต่มันมีหลายสายพันธุ์ทุเรียนนนท์ก็อร่อยอย่างเขาบอกนะแต่แพงด้วยอันนี้ก็คือแพงมากเป็นกิโลละหมื่นก็มีเขาบอก
เหรอ อืม
บอกมาอย่างนั้น
อืมแค่แค่กิโลละกิโลละเจ็ดร้อยกว่าบาทสองลูกสองพันสาม
อืม อืม
ก็ถือว่าอร่อยอะนะ
อืม
อืม อร่อยจริงๆค่ะ
ครับ
เพราะ คลิปนี้ขอตัวไปทานต่อนะคะเดี๋ยวปอกอีกลูกหนึ่งทานให้หมดเลยวันนี้
ดู ดูแล้วจะหมดลูกอะคนเดียวอะ
ใช่เพราะว่า ถูกใจมาก
ใช่ไหมครับ
ดูภูน้อยๆอย่างเงี้ย ลิตรเยอะ อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าว่าเราจะกินสายพันธุ์ไหนต่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกับทุเรียนทุเรียนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ